บ่าวเชนต้องเทื่อละสองตัวครับมันจังเป็นตาหย่ำครับพี่น้องเต็มปากเต็มคำ
เอาบ่ข้าวปุ้น
ใส่บักแกงน้ำแล้วก็เม็ดกระถิน
อืม พอ
น้ำนัวสุดยอด รสชาติ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ตับย่ำได้บ่าวเชนก็มักรสนี่แหละครับ
อืม
โอ้ยเบิ่งครับ ตำกุ้งสด ฝีมือแม่น้องลูกกี้ครับมื้อนี้ เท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 โอ้
แซ่บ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 
สวดเลยโอ้ยเต็มจานแท้โลหนึ่ง
นะ เบิดบ่ล่ะบ่าวเชน
จักแล้ว โอ้
แซ่บปานนี้บ่เบิดได้จั่งใดเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแสบสู้ขู่สุคนครับ เมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเชนได้ตำกุ้งสดนะครับพี่น้อง1 กิโลครับ สวดจานครับพี่น้อง ฝีมือแม่น้องลูกกี้นะครับ มากับผู้สาวครับเมืองครับ
<laughs>
นี่ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง แก้มผักสดสลัดนะครับแล้วก็
กะหล่ำ
กะหล่ำ แล้วก็
ผักหอมเปรย์ <chuckles> มะระขี้นกค่ะพี่น้อง
ชีใบเลื่อยมะระขี้นกมาครับมา บ่ถ่าได้ครับจวดอย่างเดียว <laughs> หิวแหละครับพี่น้อง ข้าวเหนียวห้องทองกันครับคิดอยากครับก็เลยบอกเพิ่นซื้อมาตำสู่กินนะครับ
สูตรใส่อิหยังนี่
ใส่ใจ
บ่แม่น
ใส่น้ำปลาเคี่ยว
<chuckles>
แซ่บไปวะ เอาแต่ละสองโตรดด้วยเนี่ย
แซ่บอีหลี
อันไหนสด <laughs> หาเบิ่งซะก่อน ว่าเพิ่นสดอันไหน
ขออนุญาตใส่มือเลยค่ะพี่น้อง
คักอีหลี บ่าวเชนต้องเทื่อละสองตัวครับมันจังเป็นตาหย่ำครับพี่น้องเต็มปากเต็มคำ
เอาบ่ข้าวปุ้น
ใส่บักแกงนำ แล้วก็เม็ดกระถิน
พอ
น้ำนัวสุดยอด รสชาติ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ตำยามใดบ่าวเชนก็มักรสนี้แหละครับ
กุ้งก็ตัวใหญ่คักเนาะ
สดแฮง
อืม
ตอนแรกเพิ่นสิแบ่งไว้ไปกินผู้เดียว FC สิว่าเป็นหยังคือบ่เอิ้นมาเข้ากล้องนำจักเทื่อติ เพิ่นเป็นคนกินน้อยครับพี่น้องกินบ่หลายเพิ่นก็เลยว่า เวลามานั่งนำบ่าวเชนก็กินแป๊บหนึ่ง ออกไปจั่งซี้ก็มี FC ว่าเนาะ ว่าเอ้ากินข้าวเดียว <laughs> ก็ไปแล้วเพิ่นว่า เพิ่นกินบ่หลายครับพี่น้องแม่น้องนุกกี้ เพิ่นย้านเพิ่นอ้วน
บ่ได้ย้านอ้วนดอก
ตั้งกินหน่อยแต่ว่าใดบ่
แฮ่งอยากอ้วนค่ะพี่น้อง
แต่ว่าทุกคลิปก็มีแต่แบ่งไว้เนาะ
อืม
แบ่งไว้ก็เพิ่นก็ไปนั่งกินเฮ็ดคลิปของเพิ่นล่ะครับ ช่องหยังก็ฝากพี่น้องไปติดตามนำ
ช่องกินเที่ยวกับเราบายเพชรค่ะ ทั้งเพจทั้ง YouTube ค่ะพี่น้อง
มื้อนี้ลูกชายบ่อยู่กวนเนาะ ลูกชายไปเล่นครับ
เล่นกับอ้าย
ขอซดเบิ่งกันนะ คือแซ่บแต่ว่าตำใส่บักแข้ง
แซ่บ เดี๋ยวมื้อหน้าสิตำใส่อันนี้ แซ่บคือกัน ลวกดอกแค ดอกแคเอามาลวกเอามาตำใส่
แซ่บบ่ บ่มีแต่ยอดกระถินอ่อนเนาะ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง ช่วงนี้กินแต่เนื้อ <laughs> ช่วงเทศกาลบุญ บุญบวช บุญกฐินแม่นบ่ช่วงนี้ บุญบวชหลาย กินแต่เนื้อหลายกะมากินแนวนี้ โอ้ย แซ่บคัก
ช่วงนี้โรคระบาดเด้
บ่มีหรอก
อยู่ประเทศลาว
บ่ ขอซดเบิ่งนะ นี่ แบบนี้โลด เอาหางออกก่อนครับพี่น้อง
FC เพิ่นว่า ให้เปลี่ยนโต๊ะแหน่เด้อ
โต๊ะโยกเยก
โต๊ะโยกสั่งมาแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่า ยังมาบ่ฮอดค่ะ
เอาสั่งแล้วบ่
สั่งแล้ว
ไปลอยสั่งแต่ย่ำเลย
หวย
จัดการไหนเบิด
จัดการเลย
นี่ครับคำใหญ่ๆ 3 โต๊ะรถ
เห็นแต่ยามใดก็โยกเยกโยกเยกอยู่โต๊ะเพิ่น
โต๊ะหากินเนาะ ถ้าคนติดตามหน่อยๆจนคู่มือติดตามมัน หลายขึ้นจักหน่อย <laughs> ก็ย้อนโต๊ะนี่ตัว
โต๊ะนี้เนาะ แต่ว่า ถ้าบ่โยกก็บ่ได้เปลี่ยนดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นโยก
กรอบหวาน
นั่นดีเนาะ อ๋ออีกคนกันนะ
เบิ่งสีสัน
บ่เผ็ดเด้
บ่เผ็ดคักปานใดครับ มื้อนี้เพราะว่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้
ใส่น้ำปลาเคี่ยวเพิ่นก็เลยเป็นสีสันนี่เด้อค่ะพี่น้อง
พอดีกินเนาะ เผ็ดหลายก็ช่วงนี้อากาศร้อนครับพี่น้องกินยาก <laughs> แสบท้องนำ FC เพิ่นแฮงว่าบ่าวเชนเนี่ยกินเผ็ดหลาย เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะเพิ่นว่า เพิ่นเป็นห่วงสุขภาพก็ต้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง กินเผ็ดหลายๆ บ่ดีเด้อเนาะ
อืม
บ่ได้อยู่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้เตี่ย กินเผ็ดหลายก็บ่ดี อืมแล้วซดเอา อย่าไปเป่งออกน้ำ
อืม
ยาวละหมอลำทั้งคน
อิ่มแล้ว
เอามันบ่
อยู่แล้ว ใส่ทั้งข้าวปุ้นใส่ทั้ง ผักใส่ทั้งกุ้ง
บีบออก ถ้ากุ้งสดมันก็ออกง่ายเนี่ย
อืม
มันบ่ติดหางเพิ่นว่าเบิ่ง กุ้งสดบ่สดเบิ่งแนวใด
ร้านนี้กุ้งสดอีหลี ซื้ออยู่ไสกุ้ง ซื้ออยู่ไส
อิหยัง
กุ้ง
ตลาดอำนาจ
ตลาดวิทิตศิลป์
นั่น
ร้านประจำ อุ้ยบ่าวเชน
คักอีหลี สมกับคิดอยากอยู่ครับ เบิดก่อนน่ะเด้อพี่น้องมาบ่ทันก็เบิดก่อนเด้อเนี่ย แซ่บคักอีหลีครับมื้อนี้ บ่หยังดอกได้กินนำผู้สาว <laughs> ผู้สาวมานั่งกินนำก็แซ่บโลดตัวครับ
ตัวใหญ่ๆแนวนี้เอามา ดองซีอิ๊วอะเนาะ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เฮ็ดเป็น กุ้งดองซีอิ๊ว เดี๋ยวรอบหน้า
แต่ว่าบ่มักปานใด แบบนี้แซ่บกว่า
อืม
ยำไปนำฟังหลับตาฟังเสียงไปนำ
ซดน้ำอีกกันนะ
เอาเด้อ
ซดบักแข้งก่อน
อ๋อตัวสุด คำสุดท้ายตอน ถือว่าเพิ่นกินหลายได้อครับมื้อนี้
คิดอยากค่ะ อืม เอา บ่แข็งบ่แข็ง
ได้แบบ
หวานกะหล่ำ อุ้ยเสียงหย่ำเพิ่น อย่าส้นโต๊ะหลาย คำตาสวด
วานงัวเข้าสวนเถอะเตี้ย
คือยำแหลกบุกินคำใหญ่ๆ
เอาละปิดคลิปแซ่บ ให้เพิ่นเบิ่งบรรยากาศนะ เอา มื้อนี้ก็แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง จักสิลูกหนีไปหยังบัด <laughs>
เอาก็ว่าให้เพิ่นเบิ่งบรรยากาศเนาะ
เอาให้เอียงออกเบิ่งบรรยากาศด้านหลัง
เอาปิดคลิปโลด
อยู่ใต้ห่มม่วงคือเก่าครับ หาห่มยากช่วงนี้ช่วงหน้าร้อน
หน้าร้อน
ใบไม้มันก็บ่ค่อยมีนะครับมีแต่ต้นม่วงเนี่ยครับพี่น้องอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
ต้นใหญ่
บ้านบ่าวเชนก็อยู่ทุ่งนา นี่ครับ บรรยากาศดี โอ้มีแต่สิเอื้อมบัด เอามื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆนะครับพอหอมปากหอมคอครับพี่น้อง มาฝากตอนพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลนะครับตำกุ้งสดนะครับใส่บักแข้ง ใส่เม็ดกระถิน เผ็ดจวดจาดจวดจาดอีหลีครับ แซ่บคักอีหลี สมกับคิดอยากอยู่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม นะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่คอยให้กำลังใจบ่าวเชน สำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรือง ยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ